มาตามกันต่อดีกว่านะคะกับนักร้องลูกทุ่งสายมูคนนี้พี่ชายของบันเทิงไทยรัฐ
อืม
พี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะคะต้องบอกว่าเป็นสายมูแล้วก็สายตัวเลขด้วยนะคะเพราะว่าว่างเว้นจากงานปุ๊บนะคะพี่ยิ่งยงขับรถไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม ปั๊บเลย
แล้วก็ล่าสุดค่ะพี่ยิ่งยงพร้อมด้วยพี่ทิพย์ภรรยาแล้วก็ลูกทุ่งสาวพิมจ๋ายอดบัวงาม
อืม
พิมจ๋าเนี่ยเป็นญาติฝั่งภรรยาของพี่ยิ่งยงเนี่ยค่ะที่จะปั้นให้เป็นนักร้องเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ได้เดินทางไปหาตาหมีมีทรัพย์อ่าตาหมีมีทรัพย์ที่วัดสายใหม่จังหวัดปทุมธานีค่ะตาหมีเนี่ยคือชื่อของกุมารเด็กที่อยู่ภายในวัดใช่ตาหมีมีทรัพย์แบบเนี้ยคือเขาจะดังมากเลยนะคะ
คือใครจ๊ะ อ๋อ อ๋อเคยได้ยินแล้วเคยได้ยินแล้ว
อืม
ค่ะ
ที่ปทุมเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะจะนิยมมาไหว้ขอโชคขอลาภค่ะซึ่งพี่ยิ่งยงก็ตั้งใจไปขอโชคลาภกับเขาเหมือนกันโดยการล้วงลูกปิงปองจากไหนำโชคหน้าศาลของตาหมีค่ะ
ค่ะ
ได้เลขอะไรมาคุณผู้ชมดูพร้อมกันเลยค่ะ
เขาลือกันว่าตาหมีให้โชค
เฮงปังทุกคนที่ได้มานะครับ
เอาสามตัวนะ
อ่ะพี่พี่ก่อนเอาพี่ก่อน
อ่ะ เอาพี่ยงก่อน พี่ยงก่อน
พี่ก่อน
ตาหมี
เป็นเลขหกนะครับของพิมพ์จ๋าอ่ะ
เลขห้า
เป็นห้า
ห้า
โอ้แม่นๆนะหลวงปู่
แมนแมนเด้อตาหมี
สี่
หกห้า
สี่
ฟังอีกครั้งนะคะ
หกห้า
สี่
หกห้า
สี่ ขอให้ทุกท่านปังๆนะครับ
นะคะ ค่ะหกห้าสี่
ตาหมีให้โชคนะคะย้ำประมาณ สี่หมื่นสามพัน ล้านรอบ
เราจะไม่พูดแล้วนะ
หกห้าสี่ค่ะอ่ะ ต่อเลยดีกว่า
อา
ค่ะ
เลไรไลฟ์สดค่ะต้องบอกนะคะว่าทำเอาเจ้าตัวมีความสุขสุดๆค่ะ
ยังไง
พอได้ทำตามความฝันเรียบร้อยค่ะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณเรไรเนี่ยเธอบอกว่าเธอฝันถึงรัชกาลที่ห้า
อืม ว้าย
ขนลุกอีกแล้วเธอก็เลยตั้งใจว่าจะเดินทางไปกราบท่านให้ได้นะคะและเมื่อวันก่อนค่ะหลังจากกลับจากงานแสดงคอนเสิร์ตนะ
ค่ะ
เนี่ยทุก
คะเธอก็
อืม
คนเลไลได้มาแล้วนะไหว้เสด็จรห้านะคะหลังจากที่
มีโอกาสได้ไปที่วัดปราโมทจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ซึ่งโชคดีมากๆค่ะภายในวัดเนี่ยมีรูปหล่อรอห้าพอดีเลย
เลไลได้ฝันและโพสต์ลงเฟซไปนะคะว่าเลไลจะต้องมากราบไหว้
อื
นี่ขนลุก
ม
รอห้าให้ได้
เลยอ่ะ
ค่ะ
ฝันอยู่ปุ๊บอยากไหว้อยู่ปั๊บเอ้า
เลยนะคะแล้ววันนี้เลไลกลับจากจังหวัดสี่หมื่น
ได้ไหว้เลย
ได้ไหว้เลยค่ะ
จังหวัดราชบุรีนะคะ
นอกจากนี้นะคะเธอยังได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในวัดอีกด้วยนะคะก่อนจะปิดท้ายด้วยการขอโชคลาภจากหลวงพ่อโตภายในวัดค่ะ
เลไลก็เลยเลยมาที่เนี่ยทุกคนเลไลได้มาแล้วนะไหว้เสด็จรอก็เป็นวัดปรา
อืม
ด้วยการเขย่าเซียมซ
โมทนะคะมีองค์เสด็จรห้าหลาย
เอี อ
ซึ่งแน่นอนเลขที่ได้ก็คือสามหนึ่งและหกนะคะนี่น้องก็ทำมาให้ดูเลยนะคะเลไรไลฟ์สดสามหนึ่งหก
รูปมากๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะภาพที่ได้หลังจากขอพรแล้วนะคะ
จ้ะ
นี่สามหนึ่งหกบอกแล้ว
คุณแจ๊กกะลีนก็ได้จดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ สามหนึ่งเลขแม่พึ่งตามหน่อยเด้อคุณผู้ชม
เออ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ